สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงดวงฤทัยศรีแพงมนประธานสภานักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคารค่ะ
ด้วยปณิธานสานฝันที่หาญกล้า เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้สดใส สร้างเกียรติภูมิชาวฟ้าชมพูให้ขจรไกล ด้วยวิถีประชาธิปไตยหัวใจมั่นธรรมาธิบาล พวกเราชาวฟ้าชมพู สวัสดีค่ะ
โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่เลขที่ 483 หมู่ที่ 2 ตำบลลำปาว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 มีพื้นที่ 20 ไร่ 2 งาน มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 7 หมู่บ้าน และมีนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการมาเรียนที่โรงเรียนจำนวน 3 หมู่บ้าน มีอาคารเรียนจำนวน 6 หลัง และอาคารประกอบจำนวน 3 หลัง ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยใช้หลักสูตรโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร พุทธศักราช 2561 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2563 สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าสีชมพู สีฟ้าหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีชมพูหมายถึงความรักความสามัคคี คำขวัญประจำโรงเรียน บรรยากาศดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาด สุภาพ จิตสาธารณะ อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม ภายใต้การบริหารงานของนายพิชิตโลหมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวปัทมาพรคาคำมาศ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 24 คน
ปัจจุบันมีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา
จำนวน 96 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 243 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 84 คน รวมมีนักเรียนทั้งสิ้น 423 คน เพื่อให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย ตลอดทั้งกลยุทธ์ของสถานศึกษาในการพัฒนาดังต่อไปนี้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2566 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาครูสู่ครูยุคใหม่ ชุมชนร่วมใจ สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ 5. ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning 6. ส่งเสริมสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจให้ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ 7. ส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 8. ส่งเสริมให้สถานศึกษามีความปลอดภัย 9. ส่งเสริมสถานศึกษาให้มีบรรยากาศน่าดู น่าอยู่ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 10. ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ เป้าหมายของโรงเรียน 1. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร 3. ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข 4. ครูและบุคลากรใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ 5. ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning 6. ครูมีขวัญกำลังใจในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ 7. ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 8. สถานศึกษามีความปลอดภัย 9. สถานศึกษามีบรรยากาศน่าดู น่าอยู่ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 10. ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร บริหารงานโดยยึดนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ โดยใช้รูปแบบหนองสอโมเดล ภายใต้กรอบวงจรคุณภาพ PDCA ประกอบด้วย N Networking คือสร้างสัมพันธมิตรเครือข่าย O Objective มีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน N Nature เน้นความเป็นกันเอง ไม่เสแสร้งแกล้งทำ G Goals เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้พัฒนาตนเอง S Standard ประกันคุณภาพผู้เรียน O Organization Chart มอบหมายงานให้ตามสายงาน R Result Based Management เน้นบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ อันจะส่งผลให้นักเรียนเป็นนักเรียนคุณภาพในลำดับต่อไป ผลจากการบริหารงานตามรูปแบบของหนองสอโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและบุคลากร มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning รวมทั้งมีขวัญกำลังใจในการพัฒนาตนเอง ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนมีความสะอาด สวยงาม ปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และสนับสนุนในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคุณธรรมจริยธรรม ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย ตามสถานการณ์ในปัจจุบัน เช่น การจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ DLTV ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี มีทักษะความรู้ ควบคู่ไปกับการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีความสุข ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียน ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ดังนี้ ด้านสถานศึกษา รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตตรวจราชการ ปีการศึกษา 2564 ระดับทองอันดับ 1 รางวัลระดับดี ด้านการปรับตัวสู่วิถีชีวิตใหม่ New Normal ในการประกวดหนูเพชร Corner Plus โควิด-19 ออนไลน์ จากศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น กรมอนามัย รางวัลเหรียญทองอันดับ 2 การประกวดคลิปวิดีโอ นำเสนอผลงานโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 โรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 300 ถึง 499 คน ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 2 ดาว ผ่านการประเมินและรับรองมาตรฐานรอบ 4 จากสมศ.
ด้านผู้บริหาร นายพิชิตโลหมาศ ได้รับรางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับดีเยี่ยม จากเขตตรวจราชการที่ 12 นายพิชิตโลหมาศ ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 นายพิชิตโลหมาศ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่ดำเนินงานและส่งเสริมสนับสนุนการประกวดผลการคัดเลือกสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวพิมพัชรียนต์วิชัย และนางณภัสสรดวงหัสดี ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม จากเขตตรวจราชการที่ 12 นางชมนาทวิเชียรสาร และนางสาวพิพัฒน์พรทรัพย์เพิ่ม ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนทำดีถวายในหลวง ปีที่ 16 ปีการศึกษา 2564 โครงงานคุณธรรมจิตอาสาพาสะอาด จากสพฐ.นางสาวพิพัฒน์พรทรัพย์เพิ่ม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2564 กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครู จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 นางสาวอิสราพรบุญจรัญ ได้รับรางวัลครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 นายวิษณุสารปัง ได้รับรางวัลครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 นางสาวชลดาเฉิดผล ได้รับรางวัลครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ ผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้การสอนออนไลน์ดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ด้านนักเรียน 1. ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนทำดีถวายในหลวง ปีที่ 16 ปีการศึกษา 2564 โครงงานคุณธรรมจิตอาสาพาสะอาด จากสพฐ. 2. ได้รับรางวัลชมเชย ประกวดการเขียนเรียงความ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2565 หัวข้อ ทำอย่างไรจึงจะปฏิบัติตนให้มีคุณลักษณะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีศักยภาพในการเรียนรู้ เพื่อที่จะเป็นพลังของชาติในอนาคตต่อไป